จังหวัดสงขลาครับจะพาไปชมกับบ้านโบราณอายุเก่าแก่มากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับและปรากฏว่าบ้านหลังนี้ถูกตกแต่งอบอวลไปด้วยดอกไม้ต่างๆแต่จะมีไฮไลท์สำคัญก็คือการเสี่ยงเซียมซีดอกไม้นะครับ นี่แหละครับเราก็พาลงพื้นที่กันมานะครับที่บ้านรัตพฤกษ์ชอนะครับตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนรามันเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองก็จะเป็นบ้านโบราณนะครับอายุเนี่ยเก่าแก่มากกว่าหนึ่งร้อยปีครับที่ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมจีนผสมไทยร่วมสมัยภายในจะเห็นนะครับว่าตกแต่งเข้ากันกับสไตล์ของย่านเมืองเก่าสงขลานะครับและพิเศษจริงๆสำหรับเดือนนี้นะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์เขาก็ได้มีการเนรมิตทุกพื้นที่ภายในบ้านประดับไปด้วยดอกไม้สวยงามแบบนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณหน้าบ้านนะครับก็จะมีการตกแต่งดอกไม้เป็นซุ้มขนาดใหญ่สวยงามที่เป็นจุดเด่นและเป็นจุดถ่ายรูปอีกด้วยนี่จากภาพจะเห็นนะครับว่ามีคนเนี่ยไปถ่ายรูปสาวๆก็มีนะครับคนมีอายุหน่อยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่นั้นคอยอำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำรวมไปถึงช่วยในการถ่ายภาพอีกด้วยครับ เราจะพากันมาดูนะครับสำหรับไฮไลท์สำคัญก็คือการเขย่า เซียมซีสื่อรักนะครับคือปกติแล้ว เซียมซีเนี่ยจะเป็นหมายเลขนะแต่ที่เนี่ยไม่ใช่จะเป็นชื่อของดอกไม้นะครับทีนี้พอเราเสี่ยงเซียมซีเสร็จแล้วได้ดอกไม้ชนิดไหนก็จะพาไปดูความหมายของใบเซียมซีกันนะครับก็นับนะครับว่าเป็นสีสันบรรยากาศในช่วงวาเลนไทน์ในเดือนแห่งความรักแบบนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมบ้านสื่อรักณสงขลาก็เกิดขึ้นครับจากความร่วมมือของภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายช่วยกันจัดพื้นที่เติมเต็มความสุขในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของเจ้าของบ้านอีกด้วยครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ